แม่นางเอกทำแอปเบลอีกแล้ว ปุ่มสีแดงขึ้นปะขึ้นขึ้นจะแสดงว่าอ่านวิดีโอแสดงว่าเขาว่าไปหมดเลยยูแคลปปปั้นมาเป็นใช้ได้โอเคไหมไม่ตัวเยอะเก็บสีหิน